สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับเชียงใหม่ก็เกิดภาวะนะครับ PM 2.5 ปกคลุมนะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับกลุ่มควันนะครับ ที่ล่องลอยมาจนไม่สามารถมองเห็นดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนเหมือนวันที่อากาศปลอดโปร่ง นะครับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็อยากจะสร้างบรรยากาศให้มันร่มรื่นนะครับ ก็ต่อเลยจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานโอ๊ตได้จัดที่ริมระเบียงแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราเป็นโลกโซเชียลแล้วเราตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ก็จะเกิด สิ่งต่างๆรอบกับตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แรงๆนะตอนนี้นะครับ หลังจากที่ มิสเตอร์เดวิดนะครับที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ได้เตะนะครับคุณหมอปลายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง แล้วก็เกิดเป็นวาระของชาติ แล้วก็ทำให้เกิดการตรวจสอบนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคุณ เดวิดเองนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยว นะครับ ที่เป็นชาวต่างชาติต่างๆ ที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ข่าว ที่รุนแรงนะครับเนาะเกี่ยวกับ นะครับการ ซอยสุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทซอย 11 นะครับ หรือว่าย่านของเกี่ยวกับ นะครับสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆที่ นะครับ ชาวปินนะครับดูถูกเหยียดหยามนะครับ กระเทยไทยจนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ มีการรุมสกรรมนะครับ เกิดเหตุจลาจลนะครับที่ สุขุมวิทซอย 11 นะครับ แต่เรื่องราวใดๆก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วในเมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงก่อนและก่อน เที่ยงคืน1ไลฟ์แล้วก็หลังเที่ยงคืนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอีก1ไลฟ์นะครับ แล้วเดี๋ยวโอจะทำคลิปออกมาเพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดมาอาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่าความเยินเยอะนะครับ เดี๋ยวไว้มาทำคลิป แต่ว่าวันนี้นะครับโอ สัญญากับตัวเองว่า บริเวณตรงนี้ต้องเสร็จนะครับ เสร็จก่อนนะครับ จะได้ปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะได้แบบเคลียร์ตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของนะครับภารกิจต่างๆนะครับ อยากจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปแล้วก็ถ่ายทำหน้าปกนะครับเนาะ ในส่วนของบริเวณพื้นแล้วก็ชั้นวางกระบองเพชรตรงนี้โอก็เคลียร์ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับเป็นตรงเป็นพื้นแล้วก็ปรับคอมเพรสเซอร์นะครับ air condition นี้เอา มาแบบให้มันเคลียร์พื้นที่แล้วเดี๋ยวจะเอาโต๊ะนะครับมาวางแล้วก็เพื่อที่จะดื่มด่ำบรรยากาศในช่วงเช้ากลางสายบ่ายเย็นนะครับ แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนก็สามารถเห็นดอยสุเทพได้ในวันที่นะครับ ไม่มีค่า PM 2.5 นะครับ ป๊าดธัมโมสังโฆนะครับ ก็โอ๊ตกำลังจะโยกย้ายนะครับ ตรงนี้ไปไว้คอมเพรสเซอร์ในด้านหลังนะครับ ในของระเบียงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปต่อไป วันนี้โอ๊ตจะทำระเบียงทั้งสองฝั่งให้เสร็จเลยนะครับ ส่วนมีการปรับหลังจากนั้นอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มาเจอตัวนี้นะครับ กระบองเพชรตัวนี้เป็นพันธุ์คล้ายๆกับเส้นสาย เป็นเครือเป็นเถาแบบระยงระยางนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะโอ๊ตไม่ได้สังเกตมันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีต้นไม้ต้นอื่นๆ ที่บังมันไว้ แต่ตัวนี้มันไปอ้อมด้านหลัง ยาวมากนะครับ ดูความยาวของมันนะครับ เหมือนงูเลยทีเดียวนะครับ แอบสยองน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าโอ๊ตจะเก็บไว้อย่างนี้จนกว่าว่ามันจะร่วงหรือว่าอย่างไรนะครับ แบบตายไปเลยอย่างนี้เนาะ เพราะว่าโอ๊ตให้น้ำมันมากจนเกินไปนะครับ คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็จริง แต่ว่าให้น้ำรดน้ำมันทุกวันอะเกือบทุกวันนะครับ แต่ว่าไม่ได้รดมากจนเกินไป มันอาจจะพอดีเนาะ คือเพราะฉะนั้นนะครับกระบองเพชรของโอ๊ตจะออกในลักษณะของ คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ตามคนอื่นๆใช่ไหมครับ ที่เขาเหมือนกับว่ารดน้ำกระบองเพชรอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเองนะครับ หรือว่า2ครั้งแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่จริงๆแล้วกระบองเพชรมันจะลักษณะนะครับ พันธุกรรมใดๆของมันจะเป็นหลายๆพันธุ์มันจะนะครับ เหมือนกับว่าขาดน้ำได้นะครับ เป็นอาทิตย์อาทิตย์ได้เลยนะครับ โอ๊ตเคยไปต่างจังหวัดนะครับ หรือว่ากลับบ้านที่ลำปางนะครับ 3-4-5 วันนะครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับดอกกุหลาบนะครับ หรือว่าพันไม้ที่ให้ดอกนะครับ หรือว่าต้นไม้หลายๆชนิดก็ไม่สามารถนะครับที่จะขาดน้ำนะครับ อย่างต้นดอกกุหลาบต้นนี้นะครับ ขาดน้ำแค่3วันก็ตายแล้วนะครับ 2-3 วันก็ตายแล้ว คือเหมือนแห้งแห้งนะครับ ไม่ถึงกับว่าตาย อันนี้ก็ตายไปแล้วนะครับ1รอบ อันนี้ก็ฟื้นขึ้นมา เพราะว่าโอก็รีบทำนุบำรุงมันด้วยการแอบใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้มากกว่าปกตินะครับ โอก็ได้ทำการยกนะครับ ยกชั้นวางตรงนี้ออกนะครับ มันก็ดูโล่ง แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีงานศิลปะหรือว่าอย่างไรนะครับ ที่ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ สร้างบรรยากาศนะครับ ส่วนด้านบนนี้โอ๊ตก็มีตากผ้าขนหนูในฝั่งทิศตะวันตกนะครับ บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้บดบังทัศนียภาพนะครับ ก็ยังสามารถเห็นดอยสุเทพได้อยู่ แล้วก็ดอกไม้นะครับ สวยงามนะครับ แช่มชื่นจิตใจ ส่วนคอมเพรสเซอร์หรือว่าตัวแอร์นี้นะครับโอ๊ตไม่ค่อยได้เปิดหรอกนะครับ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบพัดลมนะครับ มันก็เลยอาจจะเก่าและโทรม แต่ก็มีการทำความสะอาดล้างนะครับ ยกบ้านเลยทุกห้องนะครับ ที่มีแอร์เราก็จะแบบล้างนะครับทำความสะอาดแอร์ประจำปีนะครับ ส่วนแผ่นหินนี้นะครับ แต่เดิมมันเคยมีเก้าอี้นะครับ ซื้อเก้าอี้มา2อันไว้วางนะครับ เดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นเดี๋ยวโอ๊ตจะยกไปฝั่งนู้นแล้วก็อาจจะจัดแบบ คือด้วยความตัวหินนะมันแลดูเหมือน เป็นหินธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ทั้งแผ่นมีอยู่2แผ่นแล้วแผ่นนี้ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะ มีความคิดอยู่ในใจว่าจะจัดเป็นซาฟารีหรือว่า ป่าแบบสวนสัตว์นะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามดูนะครับ ก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า มันรู้สึกแปลกๆเนาะเพราะเราจัดแบบนี้มานานแล้วแต่เดิมทีแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ก็หันหน้าไปทางออกไปทางนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้จำกัดนะครับ ใน คลิปก่อนหน้านี้แบบช่องเก่านะครับโอ๊ตเคยทำจัดสวนแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ นะครับยกขึ้นแต่ว่าเอ๊ะถ้ายกแบบนี้มันแลรู้สึกแปลกๆนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ซึ่งตอนยกก็ใช้กำลังแล้วก็ใช้สมาธินิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรออกเลยนะครับ ก็ยกตั้งขึ้นแบบเบาๆนะครับ หมายถึงว่ายกจากตรงนี้มาข้างบนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะทำพื้นที่นี้ให้มันปรับให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ตัว เก้าอี้นะครับ เป็นหรือว่าก้อม ภาษาล้านนาเรียกว่าก้อมนะครับ เก้าอี้เล็กๆตรงนี้นะครับ สะอาดเลยทีเดียว เพราะว่าเคยอยู่ข้างบนนี้เพราะว่าโอ๊ต เลี่ยงนะครับ เผื่อฝนตกหรือว่า เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะครับ น้ำอาจจะ มีการเลอะบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะทำให้ไม้ชั้นล่างสุดผุกร่อน แต่ว่าด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็หันหน้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมาะกับต้นไม้รำไรนะครับ แบบนี้เนาะมันจะได้เห็น texture หรือว่าแสงที่มันสาดกระทบมาจาก ซี่ไม้ นะครับ ที่เป็นซี่ๆตรงนี้แล้วก็แสงมันจะกระทบตอนเย็นนะครับ ก็เป็นอีกมิติใหม่นะครับ แต่ว่าเหล่านี้นะครับ บริเวณที่ว่างเหล่านี้มันอาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ มันยังแลดูแบบ เอ๊ะ หรือว่าเอาอะไรมาบังตาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ที่คอมเพรสเซอร์เนาะ ก็ตรงนี้นะครับ หายห่วงในเรื่องของฝนสาดนะครับ ฝนจะไม่สาดแรงๆถึงด้านบนนี้ เราก็ไม่ต้องเกรงว่าแผ่นไม้เหล่านี้จะผุกร่อนนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะ ยก โต๊ะนะครับ ตัวสูงและเก้าอี้ตัวสูงที่ นะครับริมระเบียงอีกฝั่งหนึ่งมาไว้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าฤดูฝนนะครับ หรือว่าการรดน้ำต้นไม้นะครับ อาจจะทำให้น้ำเลอะแล้วก็เกรงว่าจะเป็นสนิมนะครับโอก็ใช้ตัว เสื่อน้ำมันที่ เหลือจาก การปูพื้นจากริมระเบียงฝั่ง ตรงข้ามนะครับ ของห้องฝั่งตรงข้ามมาเพื่อที่จะรองรับไว้นะครับเผื่อเกิดสนิมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ไฮดรอลิกที่ปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ ก็แลดูแคบลงเนาะ ผู้ใช้พื้นที่จะได้ว่านะครับ ใช้พื้นที่ได้อย่างจำกัดมากๆเลยนะครับ ส่วนไม้นะครับ ไม้แขวน2อันนี้โอ๊ตจะเอาออกนะครับ โอ้ my god นะครับ ปรากฏว่าพอยกโต๊ะกลมทรงสูงนี้มานะครับ เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ไม่สามารถมีพื้นที่นะคะ พื้นที่ด้วยความที่พื้นที่จำกัด คอมเพรสเซอร์ของแอร์เราก็ต้องห่างจากตัวผนังใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะไม่พอพื้นที่สำหรับนั่งใดๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอจะเปลี่ยน plan ก็คือยกโต๊ะนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ไปติดกับผนังเลย ส่วนเก้าอี้เราจะเอาออกมาข้างนอกนะครับ เผื่อเราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ในการชมวิวเนาะ หรือว่ายกไปใช้ที่อื่นได้นะครับ เรียกได้ว่านะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดิบพอดีเป๊ะโดยที่เหมือนกับว่าจัดมาวางไว้แบบนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ พอดีเป๊ะเลย โอ้โห เรียกได้ว่าพอดิบพอดีอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเก้าอี้นี้นะครับ มันก็สามารถหมุนได้ เราสามารถนั่งนะครับ แล้วก็มีที่พักเท้าด้วยข้างล่างนะครับ นั่งหมุนชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเอาวางแก้วกาแฟต่างๆได้นะครับ แก้วกาแฟหรือว่าอาหารว่างนะครับ แต่ว่าบรรยากาศของตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนตรงนี้จะเลิศมากเลยนะครับ ตอนเช้าก็โอเคนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แบบค่า PM 2.5 ก็ยังแบบหนาแน่นอยู่เช่นเคยนะครับ แต่ว่าตรันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอก็ยกโต๊ะเก้าอี้มาเรียงไว้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับเปลี่ยนประตูนะครับ เพราะประตูของโอ๊ตทั้ง 4 บานนะครับ ห้องนี้ 2 บาน ห้องแม่อีก 2 บานจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อาจโอ๊ตจะไปเลือกประตูเองนะครับ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้ว่างสำหรับช่างนะครับ ที่จะมาเปลี่ยนประตูด้วยนะครับ มุ้งลวดนี้โอ๊ตก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ 2 อันเนาะที่เป็นตัวประตูนี้ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างด้านในด้วยนะครับ อยากจะเปลี่ยนบานเกล็ดแล้วก็เอาอันนี้ออกด้วยซ้ำไปนะครับ แบบเขาเรียกว่าซี่กรงตรงนี้เนาะนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับโอ๊ตก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในไลฟ์สดแล้วก็คลิปหน้าได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety